ในวันที่ ห้า เดือน สี่ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในวันที่ค่ำคืนหนาวเหน็บ ตัวละครเอกของเราได้เช่ากระท่อมเพื่อพักผ่อนในวันหยุด เขารู้สึกเป็นอิสระจากการทำงานในกะกลางคืนอันแสนยาวนาน หลังจากผ่านพายุหิมะมาได้ ตัวละครเอกของเราก็ได้นำกระเป๋าเดินทางไปเก็บไว้ในตัวกระท่อม พร้อมแจ้งให้เจ้าของได้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว ในขณะที่ตัวละครเอกของเรากำลังเปิดไฟในกระท่อม จู่ๆก็มีชายท่าทางประหลาดโผล่ออกมาจากห้อง ตัวละครเอกของเรามีท่าทางที่ตกใจ เพราะไม่ได้คิดไว้ว่าจะมีใครคนอื่นนอกจากตัวเราภายในกระท่อมแห่งนี้ ชายคนนี้อ้างว่าเขามาซ่อมโทรทัศน์ที่มันพังอยู่ และอ้างว่าคนที่มาอาศัยในครั้งที่แล้วให้รีวิวที่แย่ ตัวละครเอกของเราก็เลยพูดไปว่า คุณควรจะส่งข้อความมาบอกกันก่อน หลังจากคุยกันไปสักพัก ชายคนนี้จะพาเราไปดูจุดเปิดเครื่องทำความร้อน ซึ่งอยู่ในชั้นใต้ดิน ก่อนเขาจะไปเขาก็มีเรื่องที่อยากจะบอกกับเราก็คือห้ามเข้าไปในห้องนี้เป็นอันขาด เขาอ้างว่ามีของสำคัญอยู่ข้างในนี้ และชายคนนี้ได้เล่าว่าคนที่ขายบ้านให้กับเขาแม่ของเขานั้นเสียชีวิตที่ห้องใต้ดิน มีแขกบางคนบอกว่ามีเสียงกรีดร้องของใครสักคนในบางคืน